สวัสดีครับพี่น้องนะครับก็ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องการตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตรเพื่อคนอีสานนะครับ วันนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับมา มามาชมนะครับ หน้าปอเทืองนะครับของตัวเองนะครับ อยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ อายุก็หนึ่งเดือนครับปอเทืองอายุหนึ่งเดือนนะครับ ระดับความสูงก็ ประมาณ สามสิบสี่สิบเซนนะครับสามสิบสี่สิบเซนนะครับเต็มที่ก็ห้าสิบเซน ต้นงามต้นบ่งามนะครับกะมาเว้า เรื่อง ปอเทืองสู่พี่น้องฟังนะครับ กะ ต้นงามก็งามต้นเขียวก็เขียวนะครับก็นี่ก็สิมาเว้า เรื่องลักษณะ หรือว่าการดูแล การไถหว่านปอเทืองนะครับ กะปอเทืองนะครับ ที่เราเฮ็ดอยู่นี่ก็พื้นที่หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ใส่ เมล็ดพันธุ์นะครับก็ซื้อมาก็สิบกิโลนะครับ ใช้สิบกิโลนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็ว่าจักห้ากิโลก็ น่าจะพอนะครับ ผู้ลางคนก็ว่า สิบกิโลเอาหนาๆเลยว่าซั่นก็ มึงนะครับ ตอนนี้ถ้า การเตรียมพื้นที่นะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับก็ไถ ไถกบต่อเฟืองเฮาหลังจากเฮ็ดนานะครับไถกบนะครับ แล้วก็ ดินมีความชื้นอยู่ก็ เอาปอเทืองมาหว่านนะครับ มาหว่านแล้วก็ปั้นนะครับ หว่านแล้วก็ปั้นนะครับก็ ประมาณ สามสี่ มื้อนะครับ ปอเทืองก็จะเกิดขึ้นนะครับ เป็น เป็นพืชที่โตเร็วครับเป็นพืชที่โตเร็วนะครับ ปอเทืองเป็นพืชที่โตเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ สามสี่มื้อก็ขึ้นนะครับก็ขึ้น ก็หม่องใดมีความชื้นก็เจริญเติบโตดี ค่อนข้างดีนะครับ หม่องใดที่บ่มีความชื้นก็ ก็บ่ ก็ขึ้นช้าขึ้นบางเกิดบางนะครับเกิดบางนะครับ เกิดบางมากนะครับ ก็ หลังจากผ่านไปแล้วสิบมื้อนะครับการดูแลรักษาที่เฮ็ดอยู่นี่นะครับ ก็ ฉีดนะครับฉีด น้ำหมักขี้หมูนะครับฉีดน้ำหมักขี้หมูนะครับ ทางใบนะครับผสมมันอ่อนนะครับ ก็ประมาณ สองร้อยซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับเนื่องจาก อยู่ในช่วงหน้าแล้งนะครับตอนนี้ก็เดือนมกรานะครับ ก็เลยต้องฉีดน้ำพรมทั้งใบนะครับ ให้ ดูแลนะครับ ก็ ฉีดน้ำมันขี้หมูนะครับรู้สึกว่าสองครั้งนะครับสองอาทิตย์ อาทิตย์ละเทือนะครับสองอาทิตย์นะครับก็ ฉีดน้ำมันขี้หมูก็มาสังเกตเห็นนะครับ ว่าปอเทืองเขามีความ อุดมสมบูรณ์นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ลำต้นนะครับ ลำต้นอวบนะครับยอดก็เขียวเข้มนะครับ เขียวเข้ม ก็ถือว่าสวยนะครับการดูแลปอเทืองบ่ได้หว่านปุ๋ยบ่ได้หว่านหยังครับเนื่องจาก มันมีความชื้นนะครับ ถ้าฝนตกถ้าดินมีความชื้นก็สิ อยากหว่านปุ๋ยอยากรอบอยู่ครับก็สวยงามนะครับก็ ปอเทืองนะครับ ก็อายุ หนึ่งเดือนนะครับปอเทืองอายุหนึ่งเดือน นะครับก็ ดูความสวยงามนะครับ กะ ประโยชน์นะครับ ปอเทืองนะครับก็เป็นปุ๋ย สดปุ๋ยพืชสดนะครับอายุเก็บเกี่ยวก็ สามเดือนนะครับ เก้าสิบวันนะครับ เก้าสิบวันก็ เริ่มเห็นแตกช่อแตกหยังนะครับออกดอกนะครับเขาก็เริ่มให้ไถกบนะครับ ช่วงที่ดีที่สุดคือช่วงออกดอกสีเหลืองนะครับเขาให้ ไถกบนะครับมันก็จะมีประโยชน์ นะครับ มีประโยชน์ มากนะครับ มีประโยชน์ สำหรับดินนะครับให้ไนโตรเจนหลายนะครับ สำหรับ แปลงนี้ก็คิดว่าสิ เก็บไว้เอาเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อ ขยายนะครับหรือว่า เผยแพร่จำหน่ายนะครับ สำหรับพ่อลุงแม่ป้าหรือว่าพี่น้องผู้ที่สนใจนะครับ ในบ้านเฮาก็ ขอแชร์ขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับตอนนี้ก็ ได้ฉีดน้ำหมักขี้หมูนะครับน้ำหมัก มูลสุกรนะครับอัตราส่วนก็ ใส่ที่ประมาณ สองร้อยนะครับ สองร้อยถึงสามร้อยซีซีนะครับหรือขวดน้ำขวดเล็กนะครับเทลงผสมบางยี่สิบลิตรนะครับเราก็ฉีดตอนเช้านะครับ ฉีดตอนเช้าก่อนตอนที่ยังมีหมอกนะครับเราก็ฉีด ไปได้เลยครับก็ถือว่า สวยงามนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ การดูแลรักษากามาขออนุญาตแบ่งปันพี่น้องนะครับ ถ้าเกิด เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์หรือว่า มีความรู้เพิ่มมากขึ้นก็ ขอฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับ ช่องการตะลุยการเกษตรนะครับกดกระดิ่งซับสไครบ์ไว้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ของพี่น้องถ้ามีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับพืช ตัวใดนะครับก็สิ มาขออนุญาต แลกเปลี่ยนพี่น้องเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับสำหรับช่อง การตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตร เพื่อคนอีสานนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ อำลาพี่น้องนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ การดูแลเมล็ดปอเทืองนะครับ ทำไม่ยาก อย่างที่คิดนะครับ การดูแลแค่แค่ ฉีดน้ำหรือฉีดปุ๋ยทั้งน้ำทั้งใบเทือสองเทือนะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงาม นะครับ สวยงามมากนะครับ เม็ดปอเทืองสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพี่น้องฟองไปนะครับ ช่องการตะลุย การเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตร เพื่อคนอีสานนะครับก็ สวัสดีพี่น้องสำนีครับ สวัสดีครับ <coughs> เอาไปแล้วบ่ดิ อ้วน อ้วน